สวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Bleach Brave Souls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันนะครับถึงเรื่องการประกาศตู้กาชานะครับกับตู้กาชาเทศกาลต่างๆเนาะตู้นี้ไม่ใช่ตู้ใหม่แต่อย่างใดนะครับจะเป็นเพียงแค่หยิบตัวละครเทศกาลต่างๆมารวมกันไว้ในตู้เฉยๆครับจุดขายตู้นี้เนี่ยก็แน่นอนนะการที่ลดลูกแก้ววิญญาณเหลือเพียงแค่ห้าสิบลูกแก้ววิญญาณในการเปิดครั้งที่หนึ่งนะ step ที่หนึ่งเนี่ยเขาลดเหลือห้าสิบลูกแก้ววิญญาณนะ step ที่หนึ่ง step ที่หกนะครับแล้วก็ตู้นี้ ไม่มีหลุด rate นะครับเพราะฉะนั้นคนที่อยากหยอด เพื่อเช็คดวงนะห้าสิบเพชรคุณก็สามารถร่วมแจมได้สำหรับตู้กาชานี้นะครับซึ่งตู้กาชานี้เนี่ยจะมาในวันที่เก้ามกราคมบ่ายสองโมงอยู่ถึงวันที่สิบเจ็ดมกราคมก่อนบ่ายสองโมงคลิปวิดีโอนี้น่าจะลงในวันที่เก้าเลย นะครับเพราะว่าตอนที่ผมอัดอยู่นี้ก็คือวันที่เก้าตอนเช้านะครับก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับหลังๆคลิปลงช้านะช่วงนี้ค่อนข้างวุ่นวายเลยนะครับบางทีก็อาจจะลงช้านิดนึงนะต้องกราบขออภัยเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ สำหรับ ตู้นี้นะมาดูเรื่อง rate ก่อนอ่าแน่นอน rate มันไม่มีหลุด rate นะครับแต่ว่า rate เนี่ยมันจะไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะ step หนึ่ง ห้าสิบลูกแก้ววิญญาณ สามเปอร์เซ็นต์ step สอง สิบห้าลูกอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบลูกแก้ววิญญาณ สามเปอร์เซ็นต์เช่นกันแล้วก็ step สาม สองร้อยสี่เปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งมันจะมีหกสิบเอ็ด สิบหก ยี่สิบเอ็ดอะไรพวกนี้ด้วยนะเพื่อนๆสามารถดูได้ตรงนี้เลยนะครับก็แน่นอนว่า rate มันจะไป boost สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าเป็น rate ที่สูงนะ การได้ห้าดาวเนี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ผมมองว่าสูงเลยนะครับซึ่งไม่มีตัวละครหลุด rate ด้วยแล้วก็การันตีตัวละครให้คุณแน่นอนหนึ่งตัวละครในตู้ในส่วนของภาพรวมตัวละครนะครับเรามาพูดถึงภาพรวมตัวละครกันเลยเนาะผมจะไม่ขอแยกย่อยนะครับก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าตู้นี้เนี่ยมีทั้งหมดเก้าตัวละครไม่มีหลุด rate ก็จริงแต่ว่าถ้าถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการตัวละครเพียงแค่ตัวเดียว มันมีรวมถึงเก้าอันนี้อาจจะน่ากลัวนิดหนึ่งนะเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่มาเพียงแค่นิดเดียวแต่เขาใส่มาถึงเก้าตัวละครด้วยกันเลยนะครับในภาพรวมตัวละครทุกตัวในตู้นี้เนี่ยก็แน่นอนเอาไว้เล่นทั่วไปเล่นในหอคอยต่างๆนะหรือว่าจะเป็นดันออนไลน์เล่นกับเพื่อนอะไรพวกนี้นะครับมันอาจจะไม่ได้เก่งพอที่ไปเล่นดันคอนเทนต์ที่มันยากๆมาก ขนาดนั้นได้นะคือพอเล่นได้แต่ถามว่ามันเก่งขนาดแบกไหมก็ไม่ได้ถึงกับแบกนะแบกไม่ได้ด้วยเออตัวละครพวกนี้มันอยู่ระดับที่แบบกลางๆปกติปกตินะครับซึ่งตัวละครที่ผมมองว่ามันมีจุดเด่นนะที่แบบพอมีจุดเด่นเลยเนี่ยก็โยริจิครับยังพอไป buff ได้เผื่อเวลาคุณเอาไปตีกงตีกิวคุณขาดตัว buff คุณอยากได้ตัว buff มาเพิ่มประสิทธิภาพก็เอาโยริจิไปพอ buff ได้นะครับเกมพง gameplay ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นสามารถเล่นได้ระดับหนึ่งนะครับมาชิโร่เขา drop แค่หยาดน้ำแต่ว่าเขา drop น้อยมากเขา drop แค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เป็นตัวละคร drop หยาดน้ำยุคเก่าครับแน่นอนว่าการ drop หยาดน้ำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะขออภัย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะไม่ใช่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนว่าการ drop แค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันทำให้เขาเป็นตัวละคร drop หยาดน้ำที่ น้อยมากพูดง่ายๆก็ค่อนข้างห่วยแตกเลยมาเพราะตัวอื่นเขา drop ตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็อิจิโกะอายาคาชิตัวนี้เอาจริงคือเป็น god มากในการตีบอส ในหอคอยนะครับบอสในหอคอยตัวนั้นต้อง ไม่กันสถานะผิดปกติถ้าบอสตัวนั้นมันไม่กันอ่อนแรงไม่กันไฟผมบอกเลยอิจิโกะต่อให้ไม่ตรงเงื่อนไขไปตีบอสในหอคอยเนี่ยเก็บหมด <laughs> เขาเสกอีกฝ่ายจนติดสถานะผิดปกติตายนะแต่ว่ามันจะเด่นเฉพาะตอนไปตีบอสสามตัวเท่านั้นนะถ้าเจอกิ๊กกี้ทั่วไปเยอะๆเนี่ยแล้วไม่ตรงเงื่อนไขแน่นอนอิจิโกะมันไม่ไหวนะครับมันต้องเจอแบบพวกแบบ พวกบอสอ่ะเออแบบสู้บอสไม่ต้องทำอะไรมาก damage ไม่ต้องสนในเรื่อง damage ของ skill damage โจมตีปกติคุณไม่ต้องสนเลยคุณสนแค่ทำอีกฝ่าย ติดสถานะปกติจนตาย <laughs> แล้วตอนที่อีกฝ่ายติดสถานะปกติเนี่ยคุณ safe ด้วยเพราะอีกฝ่ายติดอ่อนแรงคุณไม่ตายอยู่แล้วจากการโดนโจมตีอีกฝ่ายเพราะมันจะเข้าเพียงแค่หนึ่งเท่านั้นนะครับก็เอาไว้เป็นตัวละครแบบคิดไม่ออกก็ใช้อิจิโกะในการตีบอสในหอคอยถ้าเจอบอสสามคนไม่กันสถานะผิดปกตินะแล้วตัวละครสุดท้ายผมมองว่ามีประโยชน์สุดในตู้นี้เลยก็คือโอริฮิเมะนะครับสำหรับอิโนเอะโอริฮิเมะเวอร์ชันชุด mage นะครับเวอร์ชันนี้ ถามว่าเก่งมากไหมก่อนหน้านี้เนี่ยมูลค่าน้องยังไม่ได้เยอะมากแต่พอมีดัน ยิว very hard ปุ๊บเนี่ย very hard ขึ้นไปมีมูลค่าเลยเพราะว่าอิโนเอะเนี่ยออกแบบมาเป็น sup ที่ดีมากนะครับ ตัวละครตัวนี้เนี่ยสามารถให้โลเพื่อนได้สามให้โลตัวเองห้าให้ super boost ได้นะเป็น boost ที่มีประสิทธิภาพมากกว่า boost ทั่วไปนะครับแล้วก็ ตัวละครตัวนี้สามารถไปยืนแช่ได้ทุกบ่อพร้อมแชร์สถานะต่างๆให้เพื่อนด้วยเช่นคุณไปยืนบ่อไฟฟ้าเพื่อนก็ไม่ติดไฟฟ้าไปด้วยไปยืนบ่อไฟเพื่อนก็ไม่ติดไฟไปด้วยนะครับไอ้ตัวนี้เลยเป็นตัวละคร sup ที่ดีนะก่อนหน้านี้เนี่ยตัวละคร sup ที่ไม่มีของในเรื่องของการ drop อ่าอินุเอะไม่ใช่ตัวละครที่แบบมีเรื่องการ drop เลยเป็นเพียงแค่ตัวละครที่มา sup เฉยๆมูลค่าก่อนหน้านี้มันไม่ค่อยมีเพราะว่า คอนเทนต์ในการลงกิวไอ้พวกยากๆอ่าอินุเอะเนี่ยเหมาะกับการตีกิวอ่าเหมาะเป็นตัว sup ในการตีกิวเมื่อก่อนตีกิวเนี่ยคือ มันไม่จำเป็นต้องมีตัวละครแบบเนี้ย <laughs> มันขอแบบโป้งเดียวจบแต่ณปัจจุบันคือเกมมันค่อนข้างยืดเยื้อนะครับก็มีตัวละครพวกนี้มาช่วยเอาไว้ก็ดีเหมือนกันนะสำหรับคนที่คิดไม่ออกในการตีกิวว่าเฮ้ยเอาใครไป sup ดีไม่มีตัว sup ไม่มีตัว boost ไม่มีตัวโล่อ่ะก็อินโนเอะตอบโจทย์ในตัวเดียวเลยนะครับณปัจจุบันเนาะสำหรับภาพรวมตู้กาชานี้นะครับต้องบอกเลยว่ามันเป็นตู้แบบ เหมือนเอาไว้ให้เพื่อนๆเสี่ยงดวงนะครับเอามาแบบทักทายเฉยๆกดห้าสิบขำๆนะครับ ส่วนใครที่อยากได้อินโนเอะแบบเต็มร้อยเลยแบบเอ้ยพี่ ผมอยากได้มานานละเห็นคนเขาอวยกันเยอะอยากได้มา sup ทีม ถ้าถามผมนะ ถ้าเกิดคุณมีตัวละคร sup อื่นเช่นแบบมัน super boost มันไม่มีโล่แล้วกันอ่ามันไม่มีโล่มีแค่ super boost อย่างเดียว พอใช้แทนได้ไหมผมว่าพอใช้แทนได้คือปัจจุบันของผมเนี่ย ผมยังใช้อิจิโกะม่วงสงครามเลือดพันปีเวอร์ชันเวอร์ชันเก่าเลยเวอร์ชันบางไคอ่ะอ่าไป super boost ถ้าเกิดผมไม่มีตัวละคร sup เลยผมใช้ตัวนั้นเพราะว่าเอาจริงโล่มันช่วยให้คุณเล่นง่ายขึ้นแต่ในกรณีที่ damage คุณไม่ถึง มันก็ไม่ถึงอยู่ดี ต่อให้คุณมีตัวละคร super boost และคุณเปลี่ยนตัวละคร super boost ของคุณไปเป็นตัวอินุเอะแต่ถ้าเกิด damage การเล่นคุณไม่ถึงมันก็ไม่ถึงอยู่ดีอ่าแต่อินุเอะมันช่วยคุณเล่นง่ายขึ้นอันนี้จริงนะครับสำหรับผมผมไม่ได้ซีเรียสมากอ่าอันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะบางคนอาจจะต้องการความเล่นง่ายขึ้นอะไรพวกนี้แต่ถ้าเกิดเป็นผมผมเพชรไม่ค่อยเยอะผมก็ไม่ได้อยากทุ่มหาขนาดนั้นสำหรับอินุเอะนะจริงๆตู้นี้ผมไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่ผมเชียร์ว่าถ้าอยากเปิดก็เปิดขำๆห้าสิบเพชรหรือถ้าอยากได้จริงๆเปิดถึง หนึ่งการันตีก็ได้เก้าร้อยเพชรแต่ณปัจจุบันณปัจจุบันเลยคือ เป็นผมผมเก็บงบไปรอตู้กลางเดือนอะตู้กลางเดือนมันห้าหกร้อยถ้าจะไม่ผิดนะประมาณห้าหกร้อยมันการันตีห้าดาวหนึ่งตัวผมเลยคิดว่าไป ไปเปิดรอเปิดตู้กลางเดือนดีกว่าถ้าเกิดอยากจะหลอดเล่นอ่าแต่ตอนนี้ยังไม่รู้นะตู้กลางเดือนคืออะไรตัวอะไรความสามารถอะไรหน้าตาแบบไหนยังไม่มีใครรู้นะครับอันนี้ผมแค่บอกว่าถ้าจะเปิดตู้นี้คุณเก็บงบไว้เปิดตู้อื่นดีกว่าตู้นี้ผมว่าถ้าอยากเปิดจริงๆห้าสิบเพชรหรือถ้าเกิดอดไม่ได้จริงหนึ่งการันตี พออ่าแต่จะดีกว่าถ้าเกิดคุณเก็บงบไปรอตู้กลางเดือน ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ชอบคลิปวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้ทางช่องผมมีการเปิดระบบสมาชิกเนาะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะ support ช่องผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละสามสิบห้าบาทก็มาเป็นสมาชิกช่องผมได้นะครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าใครที่จะเปิดก็ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ